สำหรับเพื่อนๆที่สนใจทัวร์ดูบาสของพวกเรานะคะ อยากจะให้อดใจรออีกนิดเดียวค่ะ เดือนสิงหาคมเดือนหน้านะคะ ตารางออกแน่นอนค่ะ
ปีนี้ขอจัดในซีรีส์ที่เรียกว่า Ultimate นะครับ เพราะว่าจะจัดเต็มให้กับเพื่อนๆทุกคนนั่นคือ
อืม
Ultimate West แล้วก็ Ultimate East และยังเอาใจน้องๆนักบาสด้วยนะครับ นั่นคือ Hoopers Camp พวกเราจะพาน้องๆทุกคนไปเที่ยวซานฟรานซิสโกแล้วก็ LA ดูบาสสดๆในสนามนะครับ แล้วก็ไปซ้อมบาสกันที่ Sport Academy สนามของโคบี้ไบรอันนะครับที่แต่ก่อนใช้ชื่อว่า Mamba Academy
และสำหรับ Ultimate West นะคะ ก็คือจัดเต็มดูบาสครบทุกสนามเลยนะคะ ที่ซานฟรานซิสโกก็แน่นอนค่ะ Chase Center บ้านของ Golden State Warriors ขยับมา LA นะคะ ก็ คริปโต ดอท คอม เลยค่ะ บ้านของ LA Lakers นะคะ แล้วก็สนามใหม่เอี่ยมล่าสุดเลยค่ะ Intuit Dome ค่ะ บ้านของ LA Clippers ค่ะ
ในส่วนของ Ultimate East นะครับก็ไม่เบาเหมือนกันครับนั่นคือ ที ดี Garden นะครับบ้านของ Boston Celtics แชมป์ปี สองพันยี่สิบสี่ และก็ข้ามมาที่ฟิลาเดลเฟียนะครับก็จะเป็นสนาม Wells Fargo Center ปิดท้ายกันที่สนามขลังที่สุดครับของ NBA นั่นคือ
ค่ะ
Madison Square Garden ของ New York Knicks นั่นเอง
เอาเป็นว่าเที่ยวครบจบดูบาสได้อีกค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะร่วมทริปไปกับพวกเรานะคะ ตอนนี้อยากจะแนะนำให้ติดต่อเข้ามาเพื่อทำวีซ่าอเมริกาก่อนเลยค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนและเมตุกับเมเน่ก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะเอมิเน่สักประมาณเที่ยงคืนแฟนบาสส่วนใหญ่คงจะนอนกันไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็มีข่าวการเซ็นสัญญาค่ะของ luka doncic กับ LA Lakers ถือว่าเป็นไปตามคาดนะคะเพื่อนๆ รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปฟังกันค่ะ ตอนนี้แฟนๆ Lakers ค่ะยิ้มแป้นเลยนะคะ ฝันดีกันเป็นแถวเลยค่ะ ถ้าหากว่าตอนนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนอยากจะถอยสินค้าบาสเกตบอลต้อง Hoop Station เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท hoop station th ดอท คอม โค้ดส่วนลดในเดือนนี้นะคะ เป็นโค้ดใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆ สองสาม เอช เอ คิว โอ ค่ะ ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะคะ และเพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ คลิกลิงก์ด้านข้างนี้แล้วก็ช้อปปิ้งผ่าน Shopee แค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราแล้ว และถ้าหากว่าใครอยากจะไปดู luka ตัวเป็นๆนะคะ
อืม
รออีกแป๊บเดียวค่ะ อีกแค่ประมาณ สอง อาทิตย์ไม่ถึง สอง อาทิตย์แล้วสินะคะเอมิเน่อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ ตารางการแข่งขัน เอ็น บี เอ ก็จะออกแล้วนะคะ และก็ตารางการเดินทางของพวกเราด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าใครยังไม่มีวีซ่า รีบสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ เราเริ่มกันที่รายละเอียดของสัญญา luka ก่อนเลย luka ตกลงสัญญา สาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญ max contract ปีสุดท้ายมี player option ทำไม luka ถึงเลือกเซ็นสัญญาแบบนี้คะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้การล่าลายเซ็นของ luka ถือว่าเป็นงานที่สำคัญที่สุดของ LA Lakers ซึ่งตลอดเวลาก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับมันก็มีสัญญาณดีๆมากมายจาก luka ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับฝ่ายบริหารและก็หัวหน้าโค้ชหรือว่าจะเป็นการช่วยเอานักกีฬาเข้ามาร่วมทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเดียงเรเอตันหรือว่าจะเป็นมาคัสสมาร์ทเรียกว่ามี luka เป็นคนคอยช่วยดึงโทรไปบอกว่าอยากจะเล่นร่วมด้วยใครๆก็อยากจะเล่นกับ
อือฮึ
luka ในช่วงปิดฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของ luka
อืม
หลังจากจบฤดูกาลเขาบินกลับไปที่ยุโรปและกลับมาที่อเมริกาอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่มีแข่งนะครับเขาก็จะพักผ่อนใช้เวลาอยู่ที่ยุโรปอยู่ที่บ้านของตัวเขาแต่ครั้งนี้เนี่ยมีการทัวร์รองเท้านะครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญาต่อกับทีมออกไปล็อบพลิงกาได้บอกนะครับในการให้สัมภาษณ์ให้กับสื่อ
อือฮึ
บอกว่าครั้งนี้เนี่ย luka เป็นคนเลือก แอล เอ Lakers เมื่อ หก เดือนที่แล้วเนี่ยเป็น แอล เอ Lakers นะครับที่เลือกเอา luka เทรดเอา luka เข้ามาร่วมทีม ดังนั้นการต่อสัญญาครั้งนี้ของ luka กับ แอล เอ Lakers ถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของทีมอย่างแท้จริง พอฟังแบบนี้แล้วเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆแฟนบาสหลายต่อหลายคนนะครับน่าจะอิจฉา แอล เอ Lakers เพราะว่าไม่รู้เป็นอะไร ไล่มาตั้งแต่อดีตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างจอร์จไมแกนเอลจินเบลเลอร์เจอร์รี่เวสต์
อืม
คารีมอับดุลจาบาแมจิกจอห์นสันโคบี้แช็คมัน lebron และมาต่อกัน luka อีกเรียกว่า โอ้โห มารับไม้ช่วงต่อกันแบบสบายๆเลยอ่ะ
ไม่มีขาดหายนะคะ รับกันแบบไม่มีช่องว่างเลยทีเดียวค่ะ
อืม
แอล เอ เป็นเมืองที่ใครๆก็อยากอยู่ค่ะเอมิเน่ทั้งอาหารทั้งอากาศนะคะ
จริงครับ
โดยเฉพาะยิ่งเป็น แอล เอ Lakers ด้วยฐานแฟนก็เยอะขนาดนี้ล่าสุดนะเพิ่งขายทีมไปมูลค่าถึงหมื่นล้านเหรียญค่ะทีนี้ตุนเชื่อว่าเพื่อนๆอยากจะรู้ค่ะเอมิเน่ว่า
อืม ครับ
ทำไม luka ต้องเซ็นสัญญา สาม ปีแล้วก็มี Player Option ค่ะ
คือต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับ สัญญา สาม ปีมี Play Option แบบนี้ทางบ้านเขาจะเรียกภาษาพูดนะ เรียกว่าเป็นสัญญาแบบสองบวกหนึ่ง
อือฮึ
คือเล่น สอง ฤดูกาลเต็มจบกบก่อนปุ๊บ แล้วก็มี Play Option เลือกเป็น Free Agent สามารถเซ็นสัญญาฉบับใหม่ได้ จริงๆแล้ว แอล เอ Lakers สามารถเสนอสัญญามากที่สุดในเวลานี้ให้กับ luka ได้นะครับ สี่ ปี สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านเหรียญ แต่ถามว่าทำไม luka ถึงเลือกเซ็นสัญญา สาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญ เท่ากับว่าช่องว่างเงิน สองร้อยยี่สิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ทิ้งเงินเป็น หกสิบสี่ ล้านเหรียญ เพราะอะไร คำตอบก็เป็นเพราะว่าเมื่อจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ ตัวของ luka จะมีประสบการณ์ใน เอ็น บี เอ ครบ สิบ ฤดูกาล สิบ ปี พอ สิบ ปีปุ๊บเนี่ยนักกีฬามีสิทธิ์ที่จะเซ็นสัญญา Max Contract ระดับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเพดานเงินในปีนั้นเป็นต้นไป เท่ากับว่าพอจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ luka มีสิทธิ์ที่จะเซ็นสัญญา Max Contract สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าสูงถึง ห้า ปีประมาณนะครับ สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญ มหาศาลเหลือเกิน
โอ้โห
โดยสัญญาฉบับที่ว่านี้เนี่ยนะครับอาจจะทำให้ตัวของ luka เป็นนักกีฬาคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มีค่าเฉลี่ยรับเงินค่าเหนื่อยนะครับปีปีนึงเนี่ยทะลุ
อ่าฮะ
แปดสิบ ล้านเหรียญ เรียกว่าเกมนึงเนี่ยเกือบจะล้านเหรียญแล้วอะมากมายมหาศาล เพื่อนๆลองดูปีสุดท้ายในสัญญาฉบับที่ว่านั้นเนี่ยไอ้ห้าปี สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญเนี่ย
ค่ะ
ปีสุดท้ายเนี่ยทะลุ เก้าสิบห้า ล้านเหรียญนะครับมหาศาลจริงๆ เรียกว่าเกมเกมนึงเนี่ยรับเกิน หนึ่ง ล้านเหรียญด้วยซ้ำไปในเวลานั้น ช่วงจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบแปด
อือฮึ
ที่ตัวของเขาจะมีสิทธิ์เซ็นสัญญาระดับ Max Contract สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนั้นเพื่อนๆเชื่อไหมว่า luka เพิ่งอายุ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง เรียกว่าเป็นช่วงพีคที่สุดสำหรับนักกีฬาอาชีพก็ว่าได้ อันนี้เนี่ยที่เขาเซ็น สาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญจึงถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับ luka ซึ่งตัวของเขาเนี่ยพลาดนะครับพลาดโอกาสในการเซ็นสัญญาระดับ
อือฮึ
Super Max Contract กับ Dallas Mavericks จริงๆแล้วถ้าอยู่กับ Dallas เนี่ยตัวของเขามีสิทธิ์นะครับที่จะเซ็นสัญญาระดับ ห้า ปี สามร้อยสี่สิบห้า ล้านเหรียญอันนั้นคือ Super Max จริงๆแล้วตัวของ luka เนี่ยมีสิทธิ์รับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพดานเงิน แต่ด้วยความที่ Dallas เนี่ยเป็นคนเอาตัวของเขาเข้ามา draft เขาเข้ามาอยู่กับทีมมาตั้งแต่แรกเลยแบบนี้
อืม
ซึ่งตัวของ luka เนี่ยผ่านเกณฑ์ทุกอย่างหมดนะครับโดยเฉพาะการติด All เอ็น บี เอ ทำให้ตัวของเขามีสิทธิ์ก้าวกระโดดไปรับระดับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับตัวของนักกีฬาที่มีประสบการณ์ระดับ สิบ ปี ทั้งๆที่ตัวของเขาเนี่ยเพิ่งอยู่ในฤดูกาลที่ แปด เท่านั้นเอง
อืม
จริงๆแล้ว luka เนี่ยถือว่า hurt มากนะครับตอนที่เขาโดนเทรดมาอยู่กับ แอล เอ Lakers มูลค่าเงินที่เขาควรจะได้รับเนี่ยมันหายไป ดังนั้นพอเซ็นสัญญา สาม ปีนี้เสร็จปุ๊บ และจบปี สองพันยี่สิบแปด เซ็นต่ออีก ห้า ปี สี่ร้อยสิบเจ็ด มันจะทบกับเงินที่เขาหายไปจากตอนที่จะได้เซ็นจาก Dallas Mavericks แต่ถามว่าจริงๆแล้วการเซ็นสัญญาฉบับนี้มันมีความเสี่ยงไหม มันก็มีเหมือนกันนะครับ อ่ะเราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องรายได้ก่อน เพราะว่าเรื่องรายได้เนี่ย ถ้าเกิดตอนนั้นอยู่กับ Dallas รับ สามร้อยสี่สิบห้า มันมีเรื่องของ income tax ด้วย แม้ว่ามูลค่าที่จะมาเซ็นกับ แอล เอ Lakers ในอนาคตจะได้มากกว่าก็ตาม แต่พอมันมีเรื่องของ income tax ที่รัฐแคลิฟอร์เนียที่มันมหาศาลมากกว่าทางรัฐเท็กซัส มันก็เป็นอีกจุดหนึ่ง แต่กว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบแปด ที่เขาจะมีสิทธิ์เซ็นสัญญา ห้า ปี สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญ จุดนี้เนี่ยตัวของ luka ก็ต้องระวังอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าก่อนจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบแปด แล้วมีการเจ็บเอ็นไขว้หน้าเอ็นร้อยไหวขึ้นมา อันนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกัน
พอฟังแอดมินเอเล่าแล้วนะคะ ย้อนกลับไปค่ะ ตอนที่ luka เทรดมาอยู่กับ แอล เอ Lakers เนี่ยไม่แปลกใจเลยทำไมเขาถึง hurt ถึงขนาดต้องเขวี้ยงโทรศัพท์แบบนั้นนะคะ ไหนจะโดนเทรดแบบไม่รู้ตัวแล้วค่ะ แล้วก็ไหนจะเรื่องสัญญาอีกนะคะ
อืม
รวมไปถึงความผูกพันของตัวเขากับทีม Dallas Mavericks ด้วยค่ะ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้มาอยู่กับ Lakers แล้วแฟนๆ
ใช่
แอล เอ Lakers เนี่ยก็อ้าแขนต้อนรับ luka ค่ะ ทีนี้ค่ะแอดมินเอความคาดหวังของแฟนๆทีม แอล เอ Lakers ค่ะ แล้วตัว luka ด้วยนะคะ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
อย่างที่เขาพูดในการให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากที่เซ็นสัญญากับ
อืม
แอล เอ Lakers เสร็จสิ้นนะครับ ตัวของ luka บอกเลยว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่มันสดชื่นมากๆเลย ตัวของเขาเหมือนในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยมันจะเป็นฤดูกาลเต็มฤดูกาลแรกของตัวเขากับ
ค่ะ
แอล เอ Lakers มากไปกว่านั้นเขาบอกเลยว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติมากนะที่ได้อยู่กับ
อือฮึ
แอล เอ Lakers มองขึ้นไปบนขื่อหลังคาเนี่ยเขาจะเห็นเลยหมายเลขนักกีฬาที่ได้รับการ retire หมายเลขเสื้อทั้งหลายเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นหนึ่งในนั้น อันนี้เนี่ยถ้าเกิดมองลึกๆเนี่ยมันเป็นการสื่อให้เห็นเลยนะว่าตัวเขาอยากจะอยู่กับ
ค่ะ
แอล เอ Lakers ยาวมาก แล้วก็ได้รับ retire หมายเลขขนาดนั้นเลย อันนี้คือสิ่งที่ตัวของ
อือฮึ
luka เขาบอก เพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดมองย้อนกลับไปตัวเขาก็ไม่ได้อยากจะย้ายมาจากดัลลัสนะครับ เขาอยากจะอยู่กับทีมดัลลัสทีมเดียวตลอดชีวิตการเล่น
ใช่
เอ็น บี เอ ด้วยซ้ำไป เหมือนกับรุ่นพี่ในตำนานของเขาอย่างเดิร์กโนวิสกี้
พอฟังแบบนี้แล้วนะคะมิเด้แฟนๆ แอล เอ Lakers ของเราก็สบายใจค่ะ เพราะว่ายังจำได้เลยวันแรกนะคะที่ press conference ค่ะที่ luka ออกมานั่งพูด หน้า luka ในวันนั้นนะดูงงๆ แล้วก็ยังดูอื่นๆอยู่นะ แตกต่างกันมากเลยนะคะกับ
ใช่
press conference ล่าสุดเนี่ยค่ะที่เพิ่งเซ็นสัญญาไปดูแล้วแบบยิ้มหวานมากๆเลยค่ะ
และเพื่อนๆดูการฟิตร่างกายของ luka ในร่างใหม่สิครับ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นการทำ ไอ เอฟ นะครับ
อืม
ไม่กินข้าวตั้งแต่ สองทุ่มยันเที่ยงวันอีกวันหนึ่ง กินโปรตีน สองร้อยห้าสิบ กรัมทำร่างกายเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ร่างกายคือฟิต firm มากๆ และไหนจะเป็นความกระตือรือร้นในการเอานักกีฬาเข้ามาร่วมทีม อยากจะทำให้ทีมประสบความสำเร็จ แล้วก็ว่ากันว่าการที่เขาได้พูดคุยกับฝ่ายบริหารบนโต๊ะอาหารนะครับดินเนอร์ที่ถนนเมลโรสเนี่ยเขาบอกเลยว่าตัวของเขาเนี่ยมีโอกาสสัมผัส
ค่ะ
เอ็น บี เอ Finals แล้วเขาก็อยากจะไปต่อ เขาอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด ไม่ต้องรออะไรใดๆทั้งสิ้น ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นการพูดลักษณะแบบนี้นะครับ ชัดเจน ว่า luka เนี่ยไม่ได้ต้องการลุ้นแค่เพลย์ออฟอย่างเดียว เขาต้องการลุ้นไปจนถึงแชมป์ เอ็น บี เอ แล้วก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ อยากจะได้มากกว่า หนึ่ง ครั้งด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่แฟนๆ แอล เอ Lakers ตั้งความหวังไว้ได้เลย
พอฟังแอดมินเน่พูดแบบนี้แล้วนะคะ สบายใจแทนแฟนๆ แอล เอ Lakers ทุกคนเลยจริงๆค่ะ
อืม
นอกจากจะได้ลายเซ็นของ luka ในสัญญาแล้วนะ คือเป็นสิ่งที่ Lakers ต้องการมากๆ แล้วยังไม่พอค่ะ ได้ luka ในร่างใหม่อีกค่ะเป้าหมายของพวกเขาในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะ
อืม
ตูนว่าต้องแชมป์เท่านั้นค่ะแอดมินเน่
ถูกต้องเลยครับ สิ่งที่แอดมินตูนพูดเนี่ยไม่ได้เกินเลยนะครับ เอาจริง ๆ แล้วครั้งนี้เนี่ยถือว่า แอล เอ Lakers ถือว่าเป็น winner ด้วยซ้ำไป
อือหือ
เพื่อนๆลองคิดตามนะครับ สมมุติว่าวันนี้เนี่ยเปลี่ยนจาก luka เป็น lebron lebron เนี่ยอาจจะไม่เซ็นสัญญาก็เป็นไปได้นะ หรือว่าอาจจะเซ็นแบบสัญญาระยะสั้นหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะจบฤดูกาลหนึ่งแล้วว่ากันอีกที อันนี้เนี่ยมันเป็นการกดดันทางอ้อม เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า luka ไม่เซ็นเนี่ยทางทีมก็ต้องเครียดแล้วเฮ้ยจะเอายังไงดี luka เขาต้องการชนะนะ
อืม
เราจะต้องทุ่มนะ คือ lebron เนี่ยเขาจะใช้วิธีแบบนี้นะครับสัญญาระยะสั้นเป็นการกดดันทางอ้อม เพราะว่าถ้าเกิดว่านิ่งไปเซ็นสัญญาระยะยาวทีมก็สบายใจ ทีมก็ไม่ทุ่มเทหมดหน้าตัก เพราะว่า lebron James เนี่ยทุกฤดูกาลเขาต้องการไปให้ถึงแชมป์เท่านั้น นี่คือสิ่งที่ lebron James เขาต้องการ ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยตกเพลย์ออฟรอบแรกแบบสู้ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ happy แน่นอนครับสำหรับ lebron แต่ว่าที่ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นเป็นเพราะว่า lebron เขาต้องการให้เลเกอร์เนี่ยทุ่มหมดหน้าตักมีเท่าไหร่เอานักกีฬาเทพๆดีๆเข้ามาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น แต่ครั้งนี้เนี่ย luka ทำให้ แอล เอ Lakers สบายใจจริงๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ luka อาจจะแตกต่างกับ lebron คือ luka เนี่ยเขารู้ดีว่าเขายังมีเวลา มีเวลาเดินหน้าต่อไปมีโอกาสคว้าแชมป์ในอนาคตต่อไป
อืม จริงค่ะ
แต่ lebron เนี่ยไม่มี และพวกเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่า lebron จะเล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ อีกนานเท่าไหร่จะประกาศ retire เมื่อไหร่ ดังนั้นในหัวของ lebron James ในตอนนี้เนี่ยคือ win now อย่างเดียวต้องแชมป์ต้องแชมป์อย่างเดียว แต่ว่าศักยภาพต่างๆของทีมเนี่ยถ้าเกิดมองกันลึกๆจริงๆแล้วณเวลานี้
อืม
แอล เอ Lakers ก็ยังต่อสู้เพื่อการคว้าแชมป์ลำบากอยู่ดี พอทีมไม่ทุ่มหมดหน้าตักแบบนี้นะครับมันก็คล้ายๆกับเป็นเส้นขนานน่ะเดินคู่กันไปก็จริง
ค่ะ
แต่มันไม่มีวันมาบรรจบกัน มันก็เลยเกิดการให้สัมภาษณ์จาก Rich Paul หรือว่าอะไรที่พวกเราได้ยินแบบนี้เราเลยยังไม่รู้สถานการณ์อนาคตของ
อือหือ
lebron James กับ แอล เอ Lakers ต่อไป แต่ถ้าสมมุตินะว่าครั้งนี้เนี่ย luka ยังไม่เซ็นสัญญาเนี่ยจะ สาม ปี หรือว่าจะเป็น สี่ ปีในอนาคตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดครั้งนี้ยังไม่มีการเซ็นสัญญา จบฤดูกาลหน้า luka จะเป็น free agent อันนี้เนี่ยแหละ แอล เอ Lakers จะเครียด และเราอาจจะได้เห็นนะครับ แอล เอ Lakers ทุ่มหมดหน้าตัก ถ้าเกิดครั้งนี้ luka ไม่เซ็น มันจะคล้ายๆย้อนกลับไป lebron สมัยก่อนที่สามารถกดดันทีมได้
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยพอ luka เซ็นปุ๊บไอ้ความตั้งใจอยากจะให้ แอล เอ Lakers ทุ่มเทของ lebron เนี่ยหายไปในพริบตาเลย อันนี้เนี่ยแหละครับถึงบอกว่า แอล เอ Lakers เนี่ยเป็น winner จริงๆ เพราะว่าทีมไม่ต้องทุ่มหมดหน้าตักนะครับและในอนาคตก็มีความยืดหยุ่นทางการเงิน และนี่แหละทำให้พวกเราได้ยินบนโลกออนไลน์นะครับบรรดาสื่อเขามอง lebron ว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตของ lebron เลยที่ตัวของเขาถูกมองว่าเป็นนักกีฬาที่สัญญากำลังจะหมดลงเท่านั้น
ฟัง เอ็น บี เอ พูดแล้วนะคะ เครียดแทนตัวเอง แล้วก็แฟน lebron James ทุกคนจริงๆค่ะ อนาคตยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นอย่างไร
อืม
จบฤดูกาลหน้าก็ยังไม่รู้เลยว่าจะอยู่กับ แอล เอ Lakers ต่อหรือเปล่าอะค่ะ
จริงๆ แล้วก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าฝ่ายบริหารเองรวมไปถึงบรรดาแฟนๆเนี่ยก็อยากจะให้
ค่ะ
lebron เนี่ยอยู่กับ แอล เอ Lakers ไปจน retire เลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดแล้วล่ะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้อย่างที่แอดมินตูนพูดว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เราอาจจะเห็น lebron จบฤดูกาลหน้าที่ถึงนี้แล้ว หรือว่าช่วงกลางฤดูกาลก็ได้ มันอาจจะมีการเทรดเกิดขึ้นก็ได้ใครจะรู้มันยังมีอะไรอีกมากมายเลยนะครับสำหรับ lebron กับ แอล เอ Lakers แต่เพื่อนๆลองดูนะ
อือฮึ
เราลองมาจินตนาการตามดูนะครับ พวกเขาเนี่ย แอล เอ Lakers เนี่ยยังคงเดินหน้าต่อด้วยสูตรสำเร็จของทีมตัวเอง
ค่ะ
นั่นคือ Lakers เนี่ยมักจะมีนักกีฬาที่เป็นสตาร์ตัวหลักสักคนหนึ่ง เป็นแบบซุปตาร์ตัวหลักเลย แล้วก็เป็นคนที่คอยดึงดูดหลายๆ คนอยากจะมาร่วมทีม เราเห็นแบบนี้หลายต่อหลายครั้งมากนะครับ
อือฮึ
เอาตัวอย่างใกล้ๆ ก็คือ lebron นี่แหละ พอได้ lebron ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวสตาร์คนที่ สอง มาใครแอนโทนีเดวิส
อ่าฮะ
และทีมก็คว้าแชมป์ได้ บัดนี้ luka เนี่ยมาอยู่ในจุดที่เขาเป็นสตาร์เบอร์หนึ่งของทีม
อืม
และคล้ายๆกับ lebron ก่อนหน้านี้ เรามาติดตามกันดีกว่า ว่าในอนาคตเขาจะดึงสตาร์คนที่ สอง คนไหนเข้ามาร่วมทีมได้ อันนี้เนี่ยน่าจับตามองมาก เพราะว่าเพื่อนลองคิดดูนะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นมาเนี่ย แอล เอ Lakers จะมีพื้นที่ทางการเงินแหละ สมมุติว่า lebron James จบสัญญาปุ๊บเนี่ย โอ้โห พื้นที่เงินของ แอล เอ Lakers จะเพิ่มมากขึ้น ในเวลานั้นเราอาจจะได้ยินกระแสข่าวก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ายานิสหรือว่านิโคลาโยกิชเนี่ยเขายังไม่ต่อสัญญากับทางทีมต้นสังกัดต่อออกไป หรือเอายังไงก็ได้ตามแต่เนี่ยมันจะต้องมีกระแสข่าวเหล่านี้ขึ้นมา ย้อนกลับไปเพื่อนๆ แล้วก็แอดมินตูลองคิดตามนะครับ
อือฮึ
แอล เอ Lakers เนี่ยมักจะมีการ์ดแล้วก็เล่นคู่กับเซนเตอร์หรือว่าผู้เล่นตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
ที่โด่งดังมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นอย่างคารีมอับดูจาบากับแมจิกจอห์นสันชาคิลโอนีลกับโคบี้ไบรอันหรือว่าจะเป็นอย่าง lebron James กับแอนโทนีเดวิสและถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น luka doncic กับนิโคลาโยคิชหรือว่าจะเป็น luka กับยานิสเนี่ยแบบนี้เนี่ยใครจะเอาอยู่ อันนี้นี่มันเป็นสูตรสำเร็จของ แอล เอ Lakers ยังไงบอกไม่ถูก และตอนนั้นเนี่ยมีทั้งสิทธิ์ draft มีทั้งพื้นที่เงิน
อืม
สามารถเอาคนเข้ามาเติมเพิ่ม depth ให้อีก แอล เอ Lakers น่ากลัวมาก ๆ นะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นแผนเบื้องลึกของพวกเขาก็เป็นไปได้ในอนาคต และถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ แค่คิดก็มันแล้วนะครับ มันไม่ใช่แค่แชมป์เดียวแน่นอน มันน่าจะมากกว่า สอง แชมป์ด้วย
กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ก็ยังคงต้องใช้เวลากันต่อไปนะคะแต่ว่าณตอนนี้ค่ะ
ครับ
จุดเริ่มต้นของ แอล เอ Lakers นะคะ ก็คือการเซ็นสัญญาของ luka doncic ละค่ะ
ถูกต้อง
และตอนนี้พวกเขาก็ได้สัญญาลายเซ็นของ luka doncic เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตูนพูดตูนว่าตูนพูดอย่างเต็มปากได้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้ แอล เอ Lakers อะก้าวเข้าสู่ยุคของ luka doncic อย่างเป็นทางการแล้วจริงๆค่ะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะ ยุคของ luka doncic เนี่ยจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะคว้าแชมป์ให้กับ แอล เอ Lakers ค่ะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ